ครับสวัสดีครับผมยังอยู่ผมยังอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้มาอยู่ที่อำเภอหล่มสักเดินทางมารณรงค์รับสมัครสมาชิกนะครับการมาเพชรบูรณ์ครั้งนี้นะครับมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือผมพบเจอนะครับน้องคนนี้นะครับอยู่เบื้องหลังนะครับของทีมงานของพรรคอนาคตใหม่อยากสมัครสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ใจจะขาดแต่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพัชรพลมรวังนะครับต้นตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวชสามนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์คือที่จริงเนี่ยผมเพิ่งมาสนใจการเมืองได้ประมาณปีสองปีนะครับได้มีโอกาสอ่านจากแหล่งข่าวต่างๆนะครับในทั้งใน Facebook ทั้งในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับก็
อืมอืม อืม
เกิดความสนใจขึ้นนะครับ
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยก็เลยลองอ่านประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปดู
อืมอืม
นะครับทำให้ได้ศึกษาการเมืองไทยไปในตัว
รัฐประหารสองห้าห้าเจ็ดตอนนั้นเราเริ่มสนใจการเมืองยัง
ตอนนั้นยังครับตอนนั้นยังถือว่าเป็น innocent ทางด้านการเมืองมากตอนนั้นก็ยังคิดว่าเอ้ยมันมันเป็นความขัดแย้งระหว่างสองฝ่าย
อืม อืม
นะครับแล้วทีนี้ทหารเข้ามาเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเขาเข้ามาเนี่ยหยุดยั้งนะครับทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้อ่าเกิดเหตุบานปลายใช่อารมณ์ประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ ความสงบมามารักษาความสงบทำให้ความขัดแย้งยุติลง
ถูกต้องถูกต้อง เราคิดประมาณนั้นทีนี้เราคิดว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับ process ที่ run ซ้ำมาโดยตลอดนะครับเลือกตั้งนะครับแล้วก็มีความวุ่นวายแล้วก็รัฐประหารกลับมาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็
อืม ครับ
เลือกตั้ง
ครับ
มันวน process อยู่นี้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ามันยังวังวนอยู่ที่เดิมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเรายัง ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย
อืม อืม อืมครับ
ยังไงเราก็วน loop อยู่ที่นี่อ่าที่จริงเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบอ่า
อืม
ท่องในโลกโซเชียลนะครับอยู่ใน
อ๋อครับ
Facebook อยู่ในอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสติดตามผลงานของอาจารย์ด้วยความสนใจเริ่มแรกนะครับทำให้ผมได้ไปลองค้นหาเมื่อค้นหาอีกมันก็อยากให้ไปค้นหาต่อไปเรื่อยๆแฮชแท็กแรกที่ผมจำได้ก็คือช่วยคุณธนาธรตั้งชื่อพรรค
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับวันนี้ผมติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ค้นหาชื่อนะครับเอาชื่อคุณธนาธรเนี่ยไป
อืม
search ใน Google แนวคิดเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่า
เอ๊ะแล้ว
เฮ้ยเป็นแนวคิดที่แบบว่าตรงกับเราได้มีโอกาสไป สมัครเป็นแนวร่วมของพรรคอนาคตถูกต้องครับ
แนวร่วมออนไลน์อ๋อนะครับ
ทีมงานของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยติดต่อกลับมานะครับผมก็ดีใจมากก็เลยได้มีโอกาสที่จะได้สนทนากับทีมงานพรรคอนาคตใหม่แล้วก็
อ๋อ อืม
ได้ร่วมงานด้วยก็คือเขาเชิญมาแล้วก็ผมเนี่ยอยากที่จะทำงานในจุดๆนี้ด้วย
ครับปัญหาคือคุณต้นอายุยังไม่ครบ
ถูกต้องครับ
นะครับยังเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้
ครับผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมากนะครับอีกหลายล้านเสียงที่เป็น new voter นะครับมีสิทธิ์ที่จะเลือกอนาคตของตัวเองนะครับและเป็นจำนวนไม่น้อยด้วยหลักล้านคนนะผมคิดว่าเป็นโอกาสของหลายๆพรรครวมถึงพรรคอนาคตใหม่ด้วยนะครับที่จะได้เห็นเสียงจาก
อืม อืม
new voter เนี่ยรวมถึงเสียงอื่นๆเนี่ยที่อยากจะเห็นประเทศไทยของเรานะครับเปลี่ยนแปลงครับผม
อืม อืม
การเมืองไทยเนี่ยเราจะถูก mindset นะครับถูก mindset มาว่าเฮ้ยเรื่องของผู้ใหญ่นะเราไม่ควรไปยุ่งคนที่มีอำนาจเขาคุยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมมองว่าไม่ใช่การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนคือเวลาคุยกันเนี่ยก็คือ
อืม
มักจะเหมือนกับว่าถูกอาจารย์หรือว่าถูกคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะ
อืม ถามว่าอะไรไอ้พวกนี้หัวรุนแรง
ถูกต้องอะไรอารมณ์ประมาณนั้นใช่ครับแต่ว่าพอกับเพื่อนเราหรือว่ากับกลุ่มที่มันคนรุ่นเดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับหลายคนอยู่เหมือนกันครับ
ทำไมมาสนใจการเมืองอะไรอย่างเงี้ย ครับ อืม สักประมาณกี่คนตอนนี้
ประมาณหลักสิบคนการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตของทุกคน
ครับ
ของประเทศเรานะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจและใส่ใจ
อืม
นะครับว่าอำนาจของทุกคนเนี่ย นะครับแต่ละเสียงของทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ครับ
คุณต้นนี่เป็นตัวอย่างนะครับที่แสดงให้เห็นว่า เรายังมีหวังอยู่กับอนาคตของเราขอเพียงแต่คุณเปิดพื้นที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของเยาวชนคนหนุ่มสาวเราจะพบความหลากหลายความสร้างสรรค์จำนวนมากนะครับแล้วเราจะเห็นนะครับว่าประเทศไทยยังมีความหวังนะครับ
ครับ